โอ้ยหนักหนัก หนักโอ้ยโอ้ยโอ้ย วินนี่ ค่อยเดินมาลูกค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมาโอ้โอ้ค่อยๆเดินมาโอ้โอ้ยมีอะไรเขียว โอ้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 ย มันลำบากไปไหมคะลูกฮะน้องจะถือทำไมอะคะน้องจะต้องถือเดินทำไมคะชอบเหรอคะ เปล่าป้านี่ชอบจริงๆเลยใช่ไหมคะ โอ้ยอ้าวลำบากไปไหมคะลูกโอ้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 ตัวเองก็ยังจะเอาไม่รอดแล้วยังจะลากกระเป๋ามาอีก ขาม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  ไปไหนคะน้องจะไปไหนลูก ป๊าป๊าเออเออบอกของป๊าป๊า ป๊าป๊าอืมป๊าป๊า ป๊าป๊าพาน้องไปซิ่งหน่อยค่ะ จ๋าจ๋าอี จ๋าอีน้องจะไปไหนคะ อยากเปิด ไม่ต้องเปิดลูก จะไปเก็บ เก็บตรงไหนเก็บตรงนั้นเก็บได้ไง <laughs> พี่นี่หมดแรงแล้วอ่ะ เอาซุกซุกซุกตลกอีกแล้วเราตลกอีกแล้ว ชี้ชี้ไปไหนชี้อ่ะ ไม่ต้องไปแล้วเดินรอบห้องมีเหนื่อยแล้วโอ้ย อ่ะเหนื่อยเหนื่อยอ่ะซบซบซบ จะอี